สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำก๋วยจั๊บญวนมังสวิรัตินะคะ นี่คือเส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ ไปหาซื้อได้นะคะสำเร็จเลยนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่จะใส่ลงไปนะคะ ก็จะมี เห็ดยอนะคะ เห็ดหอมนะคะ ที่นำไป ทอดน้ำมันแล้วนะคะ แล้วก็พิเศษเลยนะคะ คือใบโสมตังกุยนะคะ วันนี้ไปเจอที่ตลาดค่ะ ก็เลยจะนำมาใส่ในก๋วยจั๊บญวนนี้ด้วย น้ำซุปนั้นเราก็จะใส่แครอทนะคะ กับหอมใหญ่ จะมีต้นหอมนะคะ แล้วก็เกลือน้ำตาล ซีอิ๊วกับซอสนะคะ ที่ใส่รวมกันแล้ว กระเทียมเจียวนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องนำเส้นก๋วยจั๊บญวนมาลวกในน้ำเดือดก่อนค่ะ เพราะว่าเนื่องจากมันมีแป้งนะคะ ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เราลวก เส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ เพื่อให้แป้งมันออกไปนะคะ พอประมาณนะคะ จากนั้นเราก็ ช้อนขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำน้ำซุปนะคะ ก๋วยจั๊บญวนค่ะ ใส่ หอมใหญ่ลงไปนะคะ เพื่อให้น้ำมีรสชาติหวาน แล้วก็ใส่แครอทลงไปค่ะ แครอทเราหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราสามารถจะรับประทานได้ ปิดฝานะคะ รอให้น้ำซุปเดือดสักพัก น้ำซุปได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะช้อนหอมหัวใหญ่นะคะ ออกมานะคะ ใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ ต่อด้วยอันนี้เป็นเห็ดยอนะคะ เห็ดยอนี้เป็นเห็ดยอที่ทำด้วยเห็ดและบุกนะคะ ใส่ใบโสมตังกุยลงไปนะคะ ต่อด้วยเส้นก๋วยจั๊บญวนเลยค่ะ ปรุงรสค่ะ ซอสและซีอิ๊วนะคะ สามช้อน น้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ชิมรสตามใจชอบเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เราจะต้มนะคะ จนกระทั่งเส้นก๋วยจั๊บญวนใสกว่านี้หน่อยนะคะ ใกล้สุกแล้วนะคะ เราก็เติมพริกไทยลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะก๋วยจั๊บญวนได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ เนื่องจากยุคนี้เป็นยุค โควิดนะคะ เราต้องทำอะไรให้สุกนะคะ แล้วก็เรารับประทานเองที่บ้านนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตักใส่ชามเลยค่ะ โรยกระเทียมเจียวลงไปนะคะ เล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก๋วยจั๊บญวนมังสวิรัติค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ